ไปนี่เลยนี่ ตำรวจไม่ได้จอดนี่ละ จอดนี่ถอยมาถอยมา มามานี่ก็ได้ครับ
รอนี่ละเดี๋ยวเพิ่นเข้ามานี่ละ
บ้านบ้านเขาจะออกว่าละมา
อุ๋งอิ๋งมาแล้ว
ถอยเลยครับถอยเลย ครับครับ เอกจอดนี่ก็ได้ครับนี่ ครับ
อ่า เอฟ ซี รอรอน้องอุ๋งอิ๋งครับ เอฟ ซี
ตาเลี้ยวทาย ตาเลี้ยวทาย ไปเลยครับไปเลย ตรงไปเลยครับตรงไปเลยตรงไปเลย โอเคครับโอเคครับ โอเคครับว้า โอ้เขาจะออกจากบ้านเลยบ้านมามาไม่นะครับ
อ๋อ
เออโอ้ โอ้ย
บ่ต้องอายเจ้าสิทายกับอุ๋งอิ๋งอยู่
เอามาถ่ายก็อุ้งอังเอาก็ได้บ่
อืม
ไอ้ก็แม่งเมาเลยวะเนี่ย
คุณแม่คุณแม่สั่ง อ๋อเรียนมาอีกแล้วอ๋อเจฟตี้ตัวน้อยเรียนมาแล้ววันนี้มามาถ่ายผู้ใดถ่ายก็ผมบ่ครับ มาถ่ายก็ผมบ่
เอาพี่น้องกับผู้หมอนอิง
อ่าอย่างนี้ อย่าอายกล้องนะครับแกเบิ่งอยู่สองพัน
เอาหอมเดี๋ยวนี้สิไปออดิชั่นวันนี้เจ้าบ่สิได้ขึ้นบ่ได้
เอาคุณนะ
กะจังสีตาทายรูปก็ยังอยากอายอยู่
เออไม่ต้องอายหรอกแค่กล้องผมไลฟ์คือ
เพิ่นเพิ่นบ่ลง
ไม่ต้องไม่ต้องอายครับเพราะว่ามันดูทั่วโลก
บ่สนใจบ้านเฮา
อันนี้เบิ่งทั่วโลกนี่ของผมเนี่ย เอาให้แอดมินอีกแล้วเอามา ปลา
มีสองคนเลยได้
ตาจะคือมาหลายกล้องแอดมิน อันนี้นะครับนี่นะครับมาอะไรนะครับ
โอ้มีแต่แอดมินเต็มไปหมด
ปลาเดี๋ยวผู้อยู่เบื้องหลัง ระวังรถมอเตอร์ไซค์นะครับเด้อ เดี๋ยวผมไปส่ง
โอ้ยแอดมินก็ได้นะจะไป
แอดมินมาหา
เข้ามาอันเบิ่งได้เด้อมาให้ถ้าคลิปไลฟ์
เออระวัง
เดี๋ยวบ่ยั่งเด้อล่ะ
ผมว่าญาติเดี๋ยวญาติจะไปโรงพยาบาลปะ บ่สนเจ้าได้อต้องแอวเจ้าอีกเลย
ยังเมายังเมากำลังออกอาละวาด
เออกบข่อยก็ออกไลฟ์ได้กบข่อยนะมื้อนี้บ่ต้องห่วงพี่น้องดาวเต็มฟ้าเด้อครับ
เพราะว่านี่จังไหนพากันไปไต่ยึงได้ไปแต่มายังเหมือนสอบเปิดว่าไม่ได้เขียนตะปาดหน่อย
ตั้งตั้งกบปากบัวไว้
ไม่ไม่ขีนขากด้วย
ทางคุณก็ดีใจเลยทางคุณ มามาถ่ายกับผมก่อนก็ได้มั้งครับแม่มาถ่ายกับผมก่อนก็ได้
เออแม่โอ้ยพ่ออะไรเต็มที่ตัว
เอา เอาแม่ถ่ายก่อนก็ได้เอาถ่ายไปถ่ายเลยเออ ถ่ายรูป เออพอถ่ายก่อนพอถ่ายก่อน เฮ้ยพอเป็นคนตลกเลยลูก
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
พอเป็นคนตลกลูกคืออาย
สมหาบอกว่าได้เล่าให้เขาทักหน่อย
เฮ้ยสวัสดีครับ
พระเอกครับสวัสดีครับสวัสดีครับพระเอกครับสวัสดีครับ เออมาแล้วพระเอกอะไรแม่เอฟซีถ่ายเออเอามาหามาหาอะไรอะไร มาหามาหา โอ้ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
มาหามาหาระวังรถ
รถรถลูกรถ
โอ้ยจะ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 เปล่าเลยเด้อ
ว่าย่านรถ เอาชีวิตเป็นอันนี้เลยตอนนี้
จะเฝ้าไป จะน้อยก็ลงหรอ
ไปเหี่ยวก่อนก็ได้หรอครับ เพิ่นเพิ่นกำลัง
ซื้อไหม
เช็คทางอยู่ครับ
ซื้อส่วนตัว อุ้ยกะสิโคตรเราตัวปานนี่ แม่นบ่ แม่นรถพันเอกกันบ่นี่
แม่นครับ
พ่อเอกก็ขึ้นแล้ว พระเอกก็ขึ้นนะครับเพราะว่า มันหน่อย
โอ้เด็ดทุกวัน
พอออกมาทั้งคุณมันบ่
มาเร็ว
อืมผู้เหี่ยวว่าทันเหี่ยวว่าทันอยู่
อ่าคุยไปกัน
สวัสดี
อ่าขอขอท้ายไปขอไปท้ายไป
อืม
ที่นะครับ สวัสดีครูหมอนอิงครั
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ
เอาตัวจริงคือสวยแท้
สวัสดีครับ
มีคนเขาบอกว่าเวลาผมพูดกับครูหมอนอิงอ่ะเสียงผมเปลี่ยนเสียงผมเหมือน
สวยเนาะ
บ่ต่างเก่า
คน
แป๊บนึงนะคะ
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
เออเออ
มา โอ้ยใกล้ๆข้ามหุ่นตลก
เพราะว่าหันทีเลยไปคุณแล้ว
ไม่ไม่ปกติเดี๋ยวเข้าตรงนี้ได้
เลยไปใส่ เออผมอุตส่าห์นั่งถ่ายเมื่อกี้นี่
ผมว่าอยู่ว่ารถทำไมขี่เตลิดไปนู่น
ไม่ไม่รถไม่ได้หลงทางหมายถึงพี่หมอน หลงแปลว่าลงมาจากรถแล้วหลงว่าต้องซ้ายหรือขวา
โอ้ ถ้าหลงแล้วหลงหลงซ้ายหลงขวาไม่เท่าไหร่นะแต่อย่าหลง
ไออันอันเรียกมาใส่นะครับผม
แต่อย่าหลงแอดมินนะเอารถรถแม่รถมาแล้ว
โอ้มาใส่ได้นะครับผม
แม่บอกว่ารถเด้อดากว่า
เดี๋ยวได้รถปิกอัพนะครับไม่ได้เอามานะครับเดี๋ยวให้ทาง
ครับ พอพอพอระวังเด้อตำรวจจุบไอ้รถจูบดากนี่นะ แล้วก็เจ้าไฟฟ้าหมากแล้วเจ้าว่า
ใช่
เอาใกล้เลยนะ บอก
อันนี้อุ้งอิงเงิน
โหดด้วยครับตัวหอจอโหดด้วยครับ
ไทยน้องไทยน้อง
โหด
ไทยน้องหน่อย
เราจะเราพิสูจน์ทีแล้วว่าเรา
นี่แม่ ไอ้รวด
เอารถมานะให้รถไปก่อนนะ
ช่องนี้เขียนสโลแกนอย่างดีนะครับว่า บอกจะเรื่อง
เราเลยดูเลยกินกินเหล้า
แน่นอน
แป๊บนึงก็ได้หรอครับกินรอด
ไปก้อยงัวใส่หม้อว่าแม่งเมาบ่ไปเครื่องหม้อ
อ่ะหลบรถนะครับ
รถนะครับหลบรถหน่อยนะครับ
ไอ้หลบรถไหนเนี่ย
รอเลยครับ
ต้มไก่ที่ไหนมั้ง
คือค่ะต้มเนื้อนี่
โอ้บอกครับ
ต้มเนื้อ
ไปนิ้วเข่าได้จังได
เนี่ยครับพี่ครับพี่มังกรดำ
เบิ่งเนื้อสุของบอกเทียบเนื้อ
เฮ้ยนี่ไงแม่อ๋อห้าห้าห้าโอเคครับ
รอแป๊บหนึ่งครับ ข้างในเพิ่นกำลังเคลียร์ทางอยู่
ต้องนี้กฎเวทีนะครับห้ามพูดถึงบุคคลที่สาม
เราเราไปลงจากรถเราไปได้ต่อ
เราจะไม่พลาด
ก็จะเข้าเต้นนะครับเข้าเต้นข้างหลัง
เราจะไม่พูดให้
มีแอร์บ่มี
เรา
บ่มีแล้วครับ คือกันกับเข้าอยู่นี่แหละมีพัดลมมีอย่างต่าง
คนอยู่คนตั้งไหน